สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับของทาง B&S Channel นะครับผม B&S Channel นะ รายการเฉาะเหลี่ยมกระโหลกครับ ซึ่งเทปนี้ก็น่าจะเป็นเทปที่ 3 แล้วที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์บอลนะครับผมประจำวันที่ 9 สิงหาคม วันนี้เราจะวิเคราะห์คู่ใหญ่ 2 คู่นะครับ คืออาร์เซนอลกับเวสต์แฮมแล้วก็อีกคู่หนึงคือสโต๊กซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็จะมีการให้นะครับทัศนะคู่อื่นๆในช่วงท้ายรายการด้วยนะครับยังไงเรามาเริ่มมาที่คู่แรกนะครับผมอาร์เซนอลพบเวสต์แฮม ครับผมทางฝั่งอาร์เซนอลครับ 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลคือชนะเชลซีในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับผม แล้วก็อุ่นเครื่องครับชนะโวลฟส์บวกมาครับชนะลียง ชนะเอเวอร์ตัน แล้วก็ชนะสิงคโปร์ XI นะครับ ก็คือรวมๆคือชนะหมดเลยฟอร์มอาร์เซนอลตอนนี้กำลังสดมากครับผม11ผู้เล่นตัวจริงของสภาพความพร้อมของทีมก่อนละกันครับของทางอาร์เซนอลครับผมอเล็กซิสซานเชสก็ยังไม่มีส่วนร่วมนะครับในเกมนี้นะครับ โดยรวมไปถึงแดนนี่เวลเบกที่ยังเจ็บนะครับ แล้วก็แจ็ควิลเชียร์ด้วย น่าจะใช้งานผู้เล่นจากชุด Community Shield เป็นหลักครับของทางฝั่งอาร์เซนอล นะครับ โดยที่ผู้รักษาประตูนะครับ น่าจะเป็นปีเตอร์เช็คครับผมกองหลังมีนาโชมอเรลเป็นแบ็คขวาเป็นแบ็คซ้ายครับผม มี เฮกเตอร์เบเยรินเป็นแบ็คขวา คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟน่าจะเป็นเปอร์มาเตซักเกอร์คู่กับกอสเซนี่นะครับ กองกลาง 3 ตัวทำเกมมีอารอนแรมซี่ครับผมฟรานซิสโกกแรงและก็ซันติกาโซรากองหน้าครับผมด้าน แนวรุกด้านซ้ายน่าจะเป็นเมซุตเออซิลด้านขวาน่าจะเป็นอเล็กออกเลกชามเบเลนที่ทำประตูในนัดที่แล้วนะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเบียดกันระหว่าง 2 คนคือทีโอวาลคอตกับโอริเวียชีรูครับ ซึ่งผมคิดว่าทางวาลคอตน่าจะได้โอกาสก่อนนะครับผม โอเค ทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮม 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมคือ แพ้แอสตานะครับผมในยูโรป้านะครับผม แล้วก็แพ้เบเมน แล้วก็นัดแรกเจอแอสตาก็เสมอครับ ชนะนอริชซิตี้แล้วก็เสมอชันตันในเกมอุ่นเครื่องนะครับผม ทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับ ก็จะมี ดิอัฟราซาโก้นะครับ เป็น แนวรุกนะครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเวสต์แฮมก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นแอเรียนนะครับผม กองหลัง 4 ตัวก็จะประกอบด้วยโจอี้โอเบอันนะครับ วินสตันลีส ออกบาน่า แล้วก็อารอนคอสเวลนะครับผม กองกลาง 3 ตัวมีมาร์คโนเบิล ชิกยโทษครับ ชิคู กูยาเต้ ชื่ออ่านยากมาก เปโดโอเบียงนะครับผม แนวรุกตัวสนับสนุนกองหน้าจะเป็น ปาเย่นะครับผม แนวรุก 2 ตัวก็เป็นมาโรซาลาเต้ แล้วก็ดิอัฟราซาโกนะครับ การเจอกันนัดนี้ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผม แน่นอนครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์มีความสูสีในการ คือพุทธสภาพผู้เล่นอ่ะไม่สูสีอาร์เซนอลน่ะดีกว่าเยอะ แต่ด้วยความเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับผม แต่ด้วยสภาพทีมอ่ะแล้ว ก็ความพร้อมสภาพจิตใจฟอร์มการเล่น ผมมองว่านาทีเนี้ยอาร์เซนอลดีกว่าทุกอย่างครับ อาร์เซนอลถ้าได้และถ้าสมมติตามรูปเกมเนี่ย ผมมองว่าเวสต์แฮมน่าจะทำตั้งรับเป็นหลัก เน้นการตั้งรับเป็นหลัก และถ้าอาร์เซนอลได้ประตูเร็ว ผมว่าเกมนี้มีไหลครับ ผมมองว่าผมฟันธงว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะ 2-3 ลูกขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับผม นี่คือทัศนะคู่แรกของผมนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ โอเค สโต๊กกับลิเวอร์พูลนะครับผม เรามาที่ฝั่งของสโต๊กก่อนแล้วกันนะครับ 5 นัดหลังสุดของสโต๊กก็คือ แพ้ปอร์โต้ครับ แพ้โคโลน แพ้เบรนท์ฟอร์ด ชนะเรแคมแล้วก็ชนะสิงคโปร์ XI นะครับผม สภาพความพร้อมของทีมนะครับผู้รักษาประตูนะครับ น่าจะใช้จอห์นบัตแลนด์นะครับ แนวรับยังไม่มีชอคอสครับ ไม่มีมาร์ควิลสัน ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ นั่นนี่มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเกนจอห์นสันนะครับ ซึ่งเพิ่งโดนทางลิเวอร์พูลปล่อยตัวมา ก็ย้ายเข้ามาสู่ฝั่งสโต๊กแล้วก็น่าจะได้เจอทีมเก่า และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในเกมนี้คือสโต๊กนะครับกับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่เล่นกันนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เริ่มเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันตอนวิเคราะห์รูปเกมแล้วกันนะครับผม แนวรุกก็ยังไม่มีไอ มาโคอานาโตวิชนะครับผม ซึ่งทดสอบความฟิตไม่น่าจะผ่าน แล้วก็โอเค แต่ ทางฝั่งยานกอกิตนะครับผม ก็ฟิตมาแล้ว แต่ว่าผมคิดว่านัดนี้น่าจะยังไม่ได้ลง 11 ตัวจริงของทางฝั่งสโต๊กนะครับ ผู้รักษาประตูใช้เป็นแจ็คบัตแลนด์นะครับผม กองหลัง 4 ตัวเป็นเกนจอห์นสันครับเจสคาเมรอน มูเนซ่า มาร์คมูเนซ่านะครับ แล้วก็อิลิกปีเตอร์ กองกลาง 2 ตัวคุมเกมครับ เป็น มาโควานกิงเคลครับที่ยืมตัวมาจากเชลซี แล้วก็เกรนวีแลนนะครับ แนวรุก 3 ตัวครับ ก็จะประกอบไปด้วยไมเม่บาลัมดิยุครับ ชาเรียดัม แล้วก็โจนาธานวอเตอร์ เนี่ยกองหน้าตัวเป้าน่าจะเป็นไอโชเซลูนะครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ตอนนี้เสริมทัพเยอะมากนะครับ แล้วก็ ผมบอกตรงเลยว่าการจัดทัพของลิเวอร์พูลทำให้ผมปวดหัวในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยสภาพ ไอ้5นัดหลังสุดก่อนนะครับ5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก็คือชนะสวินดอนครับ ชนะเฮลซิงกิครับผมเสมอมาเลเซีย แล้วก็ชนะ ADS ของทางADS แล้วก็บริสเบนของทางออสเตรเลียลีกนะครับผม ความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับคริสเตียนเบนเทเก้น่าจะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเดนนี่อิลก็คงต้องรอโอกาสต่อไป เดนิส สเตอร์ริดจ์ยังเจ็บครับ ส่วนแนวรุก 3 ตัวเนี่ยแหละผมว่าที่มันน่าปวดหัวนะครับ มีอดัมลาลาน่าฟิลิเป้กูเตนโยแล้วก็จอร์แดนไอซ์แล้วก็มีเฟอร์วิโนด้วยครับผม ผมก็เลยมองว่า น่าจะ มีคนหนึ่งที่จะต้องโดน drop เป็นตัวสำรองนะครับโอเค11ผู้เล่นตัวจริงในความคิดของผมก็นะครับ ก็คือผู้รักษาประตูเป็นซีมงมิโยเล่ นะครับ กองหลัง 4 ตัวมีดานิเอลคลาย ไม่มาร์ตินสเกอร์เทลนะครับเดียลอฟเลนแล้วก็โจโกเมส กองกลาง 2 ตัวครับห้องเครื่องเป็นเจมส์นิลเลอร์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ the captain คนใหม่ แนวรุก 3 ตัวก็จะประกอบไปด้วยอาดัมลาลาน่าครับฟิลิปเป้กูตินโยและผมคิดว่าตำแหน่งสุดท้ายน่าจะเป็นของไอซ์นะครับผม กองหน้าตัวเป้าแน่นอนครับเป็นคริสเตียนเบนเทเก้ เกมนี้ครับฤดูกาลที่แล้วเกมสุดท้ายของสตีเวนเจอราร์ดครับผมสโต๊กซิตี้นะครับยิงไม่ไว้หน้าเจอราร์ดเลย 6-1 แต่ผมว่าเกมเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ นะ หรือว่าจะเป็นลักษณะนั้นอีกรอบใจเย็นใจเย็นนะครับผมว่าเกมนี้เป็นเกมแรกของฤดูกาลด้วยทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ต้องตั้งใจและก็เน้นเต็มที่ผมคิดว่าไม่น่าจะปล่อยให้ไหลขนาดโดนสมมติ ถ้าในกรณีลิเวอร์พูลโดนก่อนผมมั่นใจว่าไม่ไหลเหมือนเกมนั้นแน่นอน นะครับ เกมนี้ผมมองว่าสูสีมากคือถ้าเล่นบ้านลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะแต่ว่าเกมเนี้ยเล่นในถิ่นสโต๊กก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าสโต๊กเล่นในบ้านดีค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรื่องเสียงเชียร์เรื่องสภาพแวดล้อมรอบๆสนามนะครับก็ทำให้สโต๊กน่าจะได้เปรียบลิเวอร์พูลในจุดๆนี้ นะครับ แต่ผมมองว่าศักยภาพลิเวอร์พูลอ่ะไม่ถึงขนาดแพ้แน่นอนเกมนี้ผมมั่นใจว่าไม่แพ้ แต่ผมมองว่าเกมเนี้ยนะครับแฟนลิเวอร์พูลอย่าว่าผมเลยนะผมมองว่าน่าจะเสมอ ครับอันนี้คือความทัศนะส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลยังต้องจูนอีกหลายๆอย่างหลังจากที่ผมดูลิเวอร์พูลในเกม pre-season โอเคในเกม pre-season ชนะเยอะก็จริงแต่ว่า เกม pre-season ลิเวอร์พูลส่วนใหญ่จะเป็นชนะทีมที่แบบ มันไม่สามารถวัดเกรดได้อ่ะ ซึ่งลิเวอร์พูลผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องด้วยมาตรฐานของทีมน่าจะต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะเสมอกัน เสมอมีสกอร์แล้วกันนะครับที่ของผม ส่วน คู่อื่นๆนะครับที่ผมมองว่าเป็นทัศนะฝากไว้แล้วกันก็จะมีนะครับผมมองไปที่เซลติกครับเซลติกแล้วก็ทางฝั่งโอลิมปิกลียงนะครับผมแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันวันนี้ยังไงเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์อยู่ข้างล่างได้นะครับแล้วก็กด subscribe ทางด้านขวาด้วยนะครับถ้ายังไงจะพยายามทำมาเรื่อยๆนะครับยังไงมีข้อติชมสามารถติชมได้นะครับไม่ว่ากันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ